ใส่แล้วครับหลังจากที่ใส่ไปแล้วมะละกอโอ้โหมะละกอนี่นี่นี่
อร่อยอร่อย ถ้าใส่มือผัวมาเลยอะ
ใส่นะครับมะละกออย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ตามเลยนะครับย่าจงครับช่วงนี้เสื้อผ้าขาวหมดแล้วนะครับ
ขอไม่ช่วงนี้ได้กินแต่มะละกอกับ
เออโอ้ดูสิสีสันนี่นะครับเพื่อน
แค่เนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีคนแบบว่าเม้นเยอะๆใช่ไหม
อืม
ใช
เออ
กดไลค์กดติดตามเยอะๆเดี๋ยวทำ
่
เอานะครับ
ตำป่าได้ไหม
ได้เลย
ขอ
อยากอยากกิน
ค่ะ
คลิปนี้สักขอคลิปนี้สัก
แต่ตำป่าเนาะ
อืม
สามสี่สามสี่เหรียญก็พอนะครับ ไม่เอาเยอะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบรอบหน้าเดี๋ยวเรามาโชว์ตำป่ากันเนาะ
อืม
อืม อันนี้ใส่หนึ่งอันได้ไหม
โอเคจับไปนะครับ
ใส่หลายๆอะไรใส่หมดก็ได้
เออใส่ตีนไก่ต่อไปนะครับเพื่อน
ไม่ต้องใส่หมดกินไม่หมด
อ่าใส่สี่ห้าอันเออนั่นแหละนั่นแหละ
ใส่แค่พอกินก็พอแล้ว
โอ้นั่นแหละนั่นแหละ
ใส่แน่นอนครับเพื่อน
อร่อยเวอร์แซ่บเวอร์
อือหือ น้ำลายแตก
น้ำลายขนาดยังไม่ได้กินอ่ะ
ส้มตำลาฟมาใส่แน่นอนแม่ล่ะ
ไม่จ้าไม่เอาจะปะแหละ
ไม่จ้าดิยังไม่ได้กินก็แม่แล้วนะ โอเค
มาต้องขอสมัครใจนะสองอืมไม่ใช่ไหม
อืมเหมือนยัง